รีโว่อึดทนแข็งแกร่งใหญ่
ยาว
ยาว
คนเยอะ
<laughs> คนเยอะ
มาแล้วจ้า
คนอีหยัง
ขนของ
อ๋อโอเค สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องนัทซึโมโนกาตริมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะน้องเมลี่แสนซนคนสวยจ้า
พี่น้อง รุ่นยอดฮิตขายดิบขายดีมาจากขั้นมาจากรุ่น กับไปเบิด
เกี่ยง
เกี่ยงตับ
เอาใจสายแบบวัยรุ่นทำกินวัยรุ่นสร้างโต
วัยรุ่นสร้างตัว
สายแรงงาน
ครับผม
จัดให้เลย
จัดให้เลยมาวันนี้มาพอก็เรารุ่นอีหยังคะ
Toyota Hilux Revo 2.8 J Plus นะคะ Single Cab ปี 2016 17 จ้า
นะคะเปิดราคาขายอยู่ที่
470,000 กับอีก 5,000 บาทเท่านั้นครับผม ถือแห้ง
เอาไปแลนหาเงินได้เป็นกอกเป็นกำเป็นแสนเป็นล้าน
แมน จ้ะ
ในราคา 400,000 กว่าบาท
จ้ะ
อันนี้คุณอย่าคิดว่ามันแพงมันคือเครื่องมือทำกินของเรา
จ้ะ
ที่สำคัญนะคะ ออกรถกับน้องนัทน้องเหมยใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาทเท่านั้นครับผม
0 บาทไปเลยแล้วก็ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้าช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้า 5,000 กับอีก200 บาทเท่านั้นจ้า
มาเบิ่งรถเลยแต่กล่อง เดี๋ยวราคาเต็มบอกถ่ายคลิปเลย
แล้วก็เงี้ยเขามารถสิตามเอา
รถก็สิแง่ดากเอาดอก กระจังหน้า
อันนี้เป็นรีโวนะ
จ้ะ รีโวนะคะกระจังหน้าโครเมียม
ก็ เขาออกแบบมาให้แบบหล่ออยู่แล้วอ่ะเขาเห็นว่าไอ้วัยรุ่นมากเอาไปใส่กระจังหน้าโครเมียม
จ้ะ
จัดโครเมียมให้เลย
จัดให้เลยให้มันจบจบจบเจ้าไม่เล่าเหลือ
รอๆเลย จ้ะ
นะคะ
ไฟหนาใสปิ้งให้น้องนัด
ใส่ปิ้งลอย
นี่ปี 16 นะ
ปี16แต่คือสภาพใหม่เอียดเลย
จ้ะแต่ว่าไฟตัดหมอกไม่มีเด้อ
นะคะ จ้ะ
แม็กมาย่างไหม
แม็กคู่หน้าขอบ18ให้ฟรี
ฟรี
มี4ลายไม่ว่าจะเป็น
T37 แบบนี้
ฟรี
RPF1
ฟรี
RE30
ฟรี CE 28
ปี8
ฟรีไปเลยนะคะ
จ้า
แล้วก็ไฟเลี้ยวข้างเขาก็เป็นโครเมียมนะ ดูแพงดูหรูมาก
จกว่างขางโครเมียม
แบรนด์รักพี่น้องรถเขาขายเดี๋ยวตัวเขาเองไม่ต้องบอกอะไร
จ้ะ มาเบิ่งข้างใน
รถที่คนไว้ใจจะใช้อ่ะ
เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กิโลนะคะมีวิทยุเครื่องเสียงเชื่อมบลูทูธได้นะคะเกียร์5 speed เด้อ มีแอร์แบ็กให้ บวะ โบโห มีพวงมาลัยนาดี้นะคะแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะเพราะว่าเป็นตัว
ไฟฟ้าเบิดเลย
J พัทเด้อแต่ขั้นเป็นตัว
จ้ะ
J ธรรมดาจะเป็นกระจกมือหมุนอันนี้เป็น J พัทเป็นไฟฟ้าเบิร์ดพี่น้อง
ตัวท็อปสุดเลยบอ อ่ะเบิ่งตะเข็บประตูพี่น้อง
จ้ะ
ตะเข็บบ่มีตอกตามชนหนักพลิกหอมจมน้ำไฟใหม่ตะตอเหล็กคาซี่ตะตอเหล็กตัวถังมาแน่นอน
เฮ้ยมีท่อนะคันนี้
แอบมีท่อนิดนึงเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
มีท่อ แต่ว่ามีเบิ้ลตัดนะ
จ้ะ
มีทอแคร์เบาๆนิดหน่อย
แล้วก็ออกรถขอกับเฮานะคะ ของแถมเพียบเลย
จัดให้เลย
ไม่ว่าจะเป็นยางล้อหน้าล้อแม็กขอบ 18 ให้
ฟรี
ล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD2 ให้
ฟรี
แถมเป็นยางของมิชลินด้วยนะ เน้นเลยนะคะ
จ้ะ
คอกใหญ่ 9 ชั้นครึ่ง
ให้ฟรี
ให้ฟรีไปเลยแล้วก็เสริมแหนบ
โชคบรรทุกให้ฟรี
ให้ฟรี แจ้งจดใบวิศวะขนส่งให้อีก
ฟรี ตำรวจบ่จับแน่นอนพี่น้อง
บ่จับ
หรือใครที่อยากใส่ตู้ทึบเมตร 80 เมตร 90 2 เมตร 2 เมตร 10บอกมาเลย
บอกมา
เดี๋ยวจัดให้
จ้า ก็ต้องห่วงพี่น้องอยากได้แบบไหนสั่งมาจบๆที่ SCC Motor
สระแก้ว
บ่ต้องไปแบบว่าเสียเวลาไปหาร้านใส่คงใส่คอกอีกจ้ะเราจัดให้เลย
หรือใครอยากได้เพลาลอย
ก็
ก็มีให้แต่ว่ามีเสียเงินในจังน้อยพี่น้อง
มีค่าเสียหายอยู่นิดหน่อยก็เดี๋ยวมาคุยกัน
จ้ะ
จ้า
แต่คันนี้เป็นเพลาเดิมนะ
เพลาเดิม
แต่คันไหนที่เป็นเพลาลอยอยู่แล้วเท่ากับบอกว่ามีเพลาลอยอยู่แล้ว
แมน
อันนี้มันเป็นเพลาเดิม
บางคันมันก็ติดรถมาก
แต่ว่าของแต่งนี้จัดของใหม่ให้หมดเลยนะ
จัดของใหม่ให้หมดเลย
ของใหม่บ่มีของ
ที่เขาบอกเลย
แน่นอน
จ้ะแล้วก็ที่สำคัญรถวางเดิมมากจ้ะทั้งคันเลยนะ
ถึงรถจะเป็นมือสองแต่ว่าของแต่งเราให้ของใหม่เลยแกะกองทุกสิ่งพี่น้อง
จ้ะ
มาเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรบอทโรงงานนะคะรับประกันเลยรถคันนี้ว่าไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตีลังกาตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเล่มเล่มชำรุดรถผิดกฎหมายรับประกันคัสซีเดิมตัวเครื่องเดิมรับประกันเลยมองนี่
โอ้ย
ได้ปะ
ฟ้าทั้งนะครับ
มาเบิ้งของเครื่อง
มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าเริ่มจากด้านซ้ายนะคะคานเดิมๆไม่กิ๊บไม่มีพ่นสีอะไรมาแน่นอน
จ้าสวยกิบเลยเด้อ
เครื่องเดิม
เครื่อง2008เดิมๆมีเบรก ABS ให้
ๆเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ้งหน่อย
ปกติไอ้รถตอนเดียวมันสิบ่มีเบรก ABS มาให้แต่ว่า อันนี้เป็นปีใหม่แล้วเขาก็ใส่เบรก ABS มาให้ นิ่งเลย เก็บเลยพี่น้องเครื่อง2008เดิมๆทนๆใช้งานยาวๆเอาไปแบก
ตันสองตัน
ได้สบายเลย
ได้สบายอันนี้เครื่องนิ่งๆนะพี่น้อง แล้วน้ำมันไม่มีเยิ้มด้วย
ไม่มี น้ำมันไม่มีผูกไม่มีอย่างเลย
แม่เลย แล้วก็เห็นว่าน็อตเนิร์มันเป็นสนิมจังสีมันบ่แม่นว่าเฉียวชนมานะ
แผ่นเพจอะไรอยู่ครบเด้อ มา Toyota Hilux Revo 2.8 J Plus เกียร์ธรรมดา 5 สปีด Single Cab ปี 2016-17 จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
475,000 บาทเท่านั้น
เอาไปเลยจวดๆแล้วก็ที่สำคัญออกรถกับน้องเหมยน้องนาใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาทครับผม
ฟรีดาวน์ไปเลยเด้อแล้วก็ปีนี้ทั้งปีจนถึงมิถุนายนปีหน้าช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
5,200 บาทเท่านั้นจ้า
เท่านั้นพอนะคะ ตั้งหลักได้แล้วหาเงินเป็นกอบเป็นกำแล้วค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
8,000กับอีก700 บาทเท่านั้นจ้า
แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจาก SCC Motor วันนี้นะคะ ค่าจัดให้
จ้ะ ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จะส่งรถถึงบ้านก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี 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 ฟรี
ถ่ายกรองเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ให้ฟรี ก็ฟรี ให้ฟรีจ้า
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
อีก1 ปีเต็มจ้า
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
1,000 บาทไปเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ สามารถลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์ฟรีอีก
1 คัน
นะคะผู้ใดสนใจอยากซื้อสิจองเฮ็ดจังไสแน่เนาะ
ทางเพจ Facebook นะคะ ลิงก์ไลน์น้องเหมยกับน้องนัทปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนช่องทาง YouTube ลิงก์ไลน์น้องเหมยน้องนัทปักหมุดด้านล่างนะคะ สนใจกดแสดงเพิ่มเติมนะคะ กด add ไลน์กดทักกดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลยนะคะ ส่วน FC ท่านไหนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองได้ก็เดี๋ยวเราค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทนะคะส่วน
จ้า
FC ท่านไหนนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเรารถเข้ามาตอนไหนอยากเห็นรถก่อนอยากเห็นคลิปก่อนนะคะ ก็ฝากกดติดตามในเพจ
จ้ะ
Facebook นะคะ กด subscribe ในช่องทาง YouTube แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะคะ
จ้ะ
และช่องทางใหม่ของเรานะคะ ช่องทาง TikTok นั่นเอง ชื่อช่องว่า
ไอเซมจัดหนัก
เสียยะจะเต็มนะคะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งของเรานะคะ
จ้า
SCC Motor SK
SK นะคะ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องนี่ส่วนใหญ่สิเล่น
จ้ะ
TikTok ที่แล้ว
จ้ะ
ในนั้นอ่ะคลิปมันอาจจะสั้น แต่ว่ารวดเร็วทันใจดูปุ๊บปั๊บแล้วก็จองเลย
จ้ะ
แต่ผู้ใดอยากจะเบิ่งแบบรายละเอียดเพิ่มเติมแบบว่าคมชัดจัดเต็มช่องทาง
แมน
YouTube หรือมันยังไม่ละเอียดอีกกิ่งกลางเบอร์โทรมาหรือว่ามีรายละเอียดมานะคะทางไลน์เดี๋ยวส่งรูปรอบคันให้ดูเลยจ้า
จ้า จ้าและ FC ท่านไหนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กับเราบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook
จ้ะ
หรือว่าช่องทาง YouTube หรือช่องทาง TikTok นะคะ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวใครเห็นหน้าค่าตากับเราบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ FC แบบนี้ส่งไปให้1ตัวเลยนะคะ
หนึ่งตัวเลยนะคะ
ส่วน FC ท่านไหนนะคะ ที่ไม่ไว้ใจเราว่าอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหมนะคะ ว่าเฮาส่งอีหลีบอ
จ้า
อยู่บุรีรัมย์ส่งบอ
จ้า
สุราษฎร์ส่งบอ
สิตัวสิตมบอ
สงขลาส่งบอเชียงรายไปบอ
บอกเลยว่าไปเบิดไปซุมือพ่อบ่ได้บอก
สามารถไปดูคลิปส่งรถได้ในช่องทาง YouTube นะคะ
ไปดูได้เลยนะคะ
ภารกิจส่งรถฟรีทั่วไทยสามารถเข้าไปเบิ่งได้เลยนะคะ
จ้ะ
รับประกันแน่นอนว่าเฮาส่งจริง จัดไฟแนนซ์จริง รับประกันรถดีมีคุณภาพแน่นอนพี่น้อง
บางคนนะซื้อขั้นที่หนึ่งไปแล้วกลับมาซื้อขั้นที่สองขั้นที่สามอีก FC ตัวจริงจะรู้นะคะปะ
จ้า
รถคอกทำเกณฑ์อึดทนแข็งแกร่ง
ผ่อน 5,200 จุดๆ